ค่ะคราวนี้ก็เราก็จะมาประกอบตัวเส้นแผงหลังนี่นะคะ เดี๋ยวเราตัดตรงกระดาษตรงนี้ออกก่อนนะคะ ตรงที่เราเหลือไว้เนี่ยแหละ นะ เสร็จแล้วตรงนี้ให้เราดูตรงจุดเริ่มต้นก็คือตรงที่เราพับ สองข้างนี้เป็นคู่ตรงนี้ตรงที่เรามัด ตัว ตัวต่อมันนะเนาะตัวลายต่อมัน อันนี้เราก็จะเริ่มจากจุดตรงนี้นะคะเราจะเริ่มแปะไปอย่างนี้นะคะ ตรงกลางพยายามจัดให้อยู่ตรงกึ่งกลางอย่างนี้ นะคะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะติดกาวไปเรื่อยๆนะแล้วก็จะดึงให้มันตึงๆนะคะ เวลาเราใช้กาวนี้นะคะให้เรากดให้กาวมันติดก่อนนะคะเราค่อยขยับมือไม่งั้นเดี๋ยว มันก็จะกระเด้งขึ้นนะ ให้มันติดซะก่อนนะคะค่อยๆไม่ต้องไปติดจนแบบ ทีเดียวปื๊ดเดียวนะคะเพราะว่ากาวมันจะแห้ง ค่อยๆกระดึบกระดึบไปทีละนิ้วทีละนิ้วเนี่ยนะคะเพื่อที่จะจัดให้มันอยู่กึ่งกลางด้วยนะคะ อย่าให้มันเบี้ยวไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะค่อยๆไล่ไป ยิงเข้าไปขอบด้านข้างนี้ก็ได้นะคะเพื่อที่จะให้มัน ไม่ เผยอขึ้นมากเกินไป กดแล้วก็นับ1 ถึง 10แล้วก่อนค่อยคลายมือนะคะหรือไม่งั้นก็ หาผ้ามามัดไว้อย่างนี้ เนาะ หาผ้ามามัดไว้ ถ้าเราจะขยับ เนาะ เลื่อนขึ้นไปเป็นระยะระยะแทนมือเรากดนะ อันนี้มันเป็นผ้ายืดผ้าถุงน่องอะ่ะค่อยๆเลื่อนมาอย่างนี้นะ ไม่ให้มันกระดกขึ้นนะคะติดไปจนสุดเดี๋ยว เห็นไหมคะให้มันแนบชิดแบบนี้ไปเลยนะคะ อย่าขยับหลายครั้งนะคะถ้าขยับหลายครั้งมันจะเป็นเส้นใยไม่สวยนะ ค่อยๆกระดึบกระดึบไปนี่แหละนะคะไม่ต้องใจร้อนทำให้มันสวยแล้วก็ดึงอย่างเงี้ยดึงให้มันตึงๆแนบลงไปกับไอ้ตัวเนี้ยแนบลงไปกับไอ้โครงมันเนี้ยนะ พอมาถึงตรงนี้เนาะมันก็จะเลยเห็นไหมคะเลยไอ้ตัวนี้ก็คือตัวที่เราจะสอดเข้ามาในนี้นะเราก็มาดูซิว่ามันน่าจะเป็นตัวไหน ถ้าสอดเข้าไปแล้วลายมันต่อกันก็น่าจะไปเป็นตัวนี้เนาะ นะคะเดี๋ยวเราจะรื้อออกนะคะข้างล่างนี้ เนี่ยนะคะประมาณนี้ ให้มันลายมันต่อกันก็จะเป็นตัวนี้นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราตัดตรงนี้ออก เป็นแหลมๆแบบนี้ เนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองสอดเข้าไปก่อนนะคะ เดี๋ยวลายตัวนี้มันยับ เนี่ยค่ะก็จะเข้ากัน ถ้ามันพอง เราต้องดึงออกอีกนะคะเพื่อลดความพองของมันเนาะเห็นไหม เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่จำเป็นว่าเราจะต้อง ทำจนยาวเกินไปหรือว่าสั้นเกินไปเราสามารถที่จะดึงมันออกได้เนาะ อย่างเงี้ยเราก็ลองก่อนนะคะอย่างเงี้ยกระดาษเราก็ตัดออก ไม่รู้ว่าครูถ่ายใกล้เกินไปหรือเปล่านี่มันแบบเป็นชิดๆกล้องไงไม่รู้ โอเคได้ยัง เราดูอย่างนี้ก็ได้ถ้ามันพองๆเนาะ ตรงนี้จริงๆแล้วมันก็ไม่สวยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีรัดข้อแล้วก็ไอ้พวก ตัวตกแต่งเนาะแต่ว่าอย่าให้มันพองขึ้นแค่นั้นเองตรงนี้เดี๋ยวเราทากาวนะคะให้มันลง แล้วก็สอดเข้าไปให้มันลึกๆ เพราะว่ามันมีอยู่สามอันเนาะตอนเริ่มต้นจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมี3อันที่มันสามารถสอดเข้าไปได้ นะคะ อาจจะต้องตัดเฉียงนี้ก็ได้นะ เผื่อมันยาวเกินไอ้นี่เนาะ กดสอด โอเคทากาวคราวนี้ พอได้จังหวะแล้วก็ทากาวแล้วก็สอดนะคะ สอดเข้าไป นะคะแล้วก็กดให้มันติด กาวทะลุออกมานี่ ตรงนี้ลืมทากาวข้างใน อยู่ไหมเนี่ยน่าจะอยู่ ครูลืมทากาวข้างใน กดด้านข้างนี่แหละค่ะให้มันลง โอเคก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ อันนี้เป็นตัวช่วยเฉยๆเพราะว่าเราต้องการที่จะขยับมือเร็ว เราก็ให้มัน หาอะไรมารัดก็ได้อันนี้คือใช้ถุงน่องมันยืดดี โอเค เสร็จเรียบร้อย ประมาณนี้ นะคะ นี่ก็จะเป็นตัว โครงมันเนี่ยเราจะจำตรงนี้นะคะเป็นตัวที่จะอยู่ด้านล่างที่จะห้อยอุบะนะคะ เรียบร้อยนะคะ